งบที่ออกมาอันนี้ต้องบอกเลยว่าต่ำกว่าที่เราแล้วก็ตลาดคาดหน่อยนะคะประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลักๆเนี่ยกำไร
ครับ
สี่ คิว สองสี่ ออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ล้าน ตัวที่ต่ำคาดนะคะมาจากขาของตัว top line เลยค่ะคุณอาทิตย์ก็คือรายได้ดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัวสินเชื่อสินเชื่อไตรมาสนี้เนี่ยลดลงไป สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ปิดปีนะคะของตัว SAWAD เนี่ยก็ลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ year to date หลักๆเลยเนี่ย SAWAD เขาให้เหตุผลว่าเขาเน้นการปล่อยสินเชื่อที่เหมือนกับว่าที่มีคุณภาพเยอะขึ้นมันเลยทำให้ loan ไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะคะนอกจากนั้นเนี่ยในฝั่งของตัว
ครับ
นิม ลดลงเหมือนกันทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นิมไตรมาสนี้นะคะเหลือที่ สิบสี่จุดแปด ถามว่ามันมันลงเนี่ยมันเกิดจากอะไรอย่างแรกในฝั่งของตัว funding ที่มันขึ้นนะคะและอย่างที่สองเนี่ยมาจากขาของตัว
อืม
yield ที่มันลดลงเนื่องมาจากว่าอ่าถ้าคุณอาทิตย์จำได้นะคะช่วงไตรมาสสี่เนี่ยมันจะมีโครงการในเรื่องของตัวช่วยเหลือลูกหนี้ที่น้ำท่วม SAWAD เขาก็คือมีการยกเว้นอ่าดอกเบี้ยให้กับลูกหนี้กลุ่มนี้นะคะที่เข้าเงื่อนไขดังนั้นเนี่ยรายได้ดอกเบี้ยมันก็เลยหายไปคร่าวๆเนี่ยประมาณสามสิบล้านอันนี้เป็นเหตุผลที่
อืม
SAWAD เขาให้มานะคะใน part ของตัว asset quality เรามองว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะในเรื่องของตัวสำรองเห็นทิศทางการลงในฝั่งของตัว gross เอ็น พี แอล จริงๆลงนะคะคุณอาทิตย์ก็ลงไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ถ้านักลงทุนดูในฝั่งของตัว เอ็น พี แอล ratio เนี่ยอาจจะเห็นการเพิ่มขึ้นได้มันจะอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ สาม คิว สองสี่ ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ เอ็น พี แอล ratio ที่มันปรับขึ้นเนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนว่า loan มันดันไม่มานะคะแล้วก็ loan หดตัวมากกว่าในืฝั่งของตัว
อ ม
gross เอ็น พี แอล มันเลยทำให้เห็นตัวเลข ratio นี้นะคะพุ่งขึ้น อีกประเด็นนึงในฝั่งของตัว SAWAD เนี่ยก็คือในเรื่องของตัวปันผล ปันผลของตัว SAWAD อะนะคะเขาแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกนะคะก็คือเป็นอ่า stock dividend ก็คือในฝั่งของตัวอัตราหุ้นเนี่ยก็คือสิบหุ้นเดิมต่อหนึ่งหุ้นใหม่มันจะมี dilution นะคะประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ และอีกส่วนหนึ่งก็คือในฝั่งของตัว cash dividend ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทต่อหุ้นซึ่งถ้าเรารวมๆกันแล้วนะคะเงินปันผลทั้งปีเนี่ยมันจะอยู่ที่
ครับ
ศูนย์จุดหนึ่งสี่ บาท dividend yield เนี่ยก็ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ ดี ขึ้นวันที่ แปด เดือนห้านะคะสำหรับ SAWAD พองบออกมาเนี่ยถามว่าแล้วเราจะเอายังไงต่อเรามีการปรับคำแนะนำลงมาเป็นถือนะคะหลักๆที่ปรับลงมาเนี่ยเนื่องมาจากว่าเรามองว่าช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาราคาหุ้นของตัว SAWAD เนี่ยปรับขึ้นไปแล้วประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เรามองว่าสะท้อนในเรื่องของตัวประโยชน์ที่ได้รับจากดอกเบี้ยขาลงที่แบงก์ชาติเขาประกาศไปเมื่อวานนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวปีสองห้าน่าจะเห็นการฟื้นตัวจากปีสองสี่ได้อันนี้เรามองว่าราคาหุ้นน่าจะสะท้อนปัจจัยเชิงบวกตรงนี้ไปแล้วดังนั้นคำแนะนำใหม่ของเราเป็นถือราคายังไม่ได้ปรับนะคะอยู่ที่สี่สิบสองบาทค่ะ
ครับ นั่นหมายความว่ากลุ่มนี้ คุณจูนก็ยังชอบ เอ็ม ที ซี เหมือนเดิมถูกไหมฮะ
ถูกต้องใช่ค่ะ เอ็ม ที ซี จะค่อนข้างเด่นกว่า SAWAD ค่อนข้างเยอะนะคะคุณอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวผลประกอบการในเรื่องตัว asset quality หรือว่าในเรื่องของตัว upside ต่อราคานะคะยังมีค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
อืมนะครับมีคุณธนานะคุณจูนคุณธนาถามเข้ามานะครับว่าระหว่างแบงก์กับบัตรเครดิตเนี่ยที่ที่คุณจูน cover อยู่เนี่ย ถ้าให้เลือกเนี่ยควรควรจะเลือกลงทุนในกลุ่มไหนครับช่วงนี้นะช่วงนี้
ค่ะ อันอันอันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะคะว่าในฝั่งของตัวกลุ่มธนาคารเนี่ย คือตอนนี้ในเรื่องของตัวปันผลเนี่ยก็เข้าใจว่าราคาหุ้นน่าจะตอบรับไปค่อนข้างเยอะแล้วเหลือแค่แบงก์เดียวเองที่ยังไม่ได้ประกาศก็คือ K-Bank อะนะคะ ถ้าสมมติว่าผู้ถือหุ้น
ครับ
อยากได้ในฝั่งของตัวปันผลชอบปันผลสูงๆพอรู้สึกว่าตลาดอาจจะไม่มีความไม่แน่นอนอย่างน้อยฉันได้ปันผลเนี่ยเราจะแนะนำในฝั่งของตัวหุ้นกลุ่มธนาคารมากกว่าเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยเป็นคนที่จ่ายปันผลสูงแน่ๆนะคะ แต่ถ้าสมมตินักลงทุนชอบในฝั่งของตัว capital gain กลุ่มในฝั่งของตัวบัตรเครดิตเนี่ยมันก็จะมีสีสันมากกว่าเพราะว่าเหมือนเหมือนกับว่าราคาหุ้นตอนนี้นะคะในฝั่งของตัวกลุ่ม
อืม
finance เนี่ยรวมถึงบัตรเครดิตด้วยเขาก็ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงแล้วนอกจากนั้นปีอ่าสองห้าเรามองว่ามันก็น่าจะมี movement ในเรื่องของตัวกำไรเนี่ยหรือว่าเอ่อ net profit growth อะนะคะให้มาลุ้นได้ถ้าเทียบกับกลุ่มแบงก์นะคะที่ ปีสองห้าเนี่ยในฝั่งของตัวกำไรเนี่ยจะคาดหวังได้ค่อนข้างน้อยหน่อยก็คือง่ายๆว่าโตค่อนข้างยากค่ะก็เลยมันจะแล้วแต่นักลงทุนนะคะว่า จะมุมมองในมุมมองไหนถ้าสมมติในฝั่งของตัวชอบ dividend ไปที่กลุ่มแบงก์ค่ะแต่ถ้าอยากได้ capital gain ในช่วงนี้เรามองในฝั่งตัวกลุ่มบัตรเครดิตค่ะ